เขมรเตรียมจมหายไปกับทะเล ทัพเรือเอาจริง สั่งรบเต็มรูปแบบ เปิดปฏิบัติการ ยุทธการประจวบคีรีขันธ์ ประจันตคีรีเขต เพื่อถล่มทำลายเขมร เปิดทุกแนวรบทางเรือ ปิดตายอ่าวไทย สกัดเขมรไม่ให้ผุดให้เกิดอีก โดยมาล่าสุดนะครับ ก็มีรายงานด่วนๆกันเลย จากทางด้านกองทัพเรือได้เผยว่าเปิดปฏิบัติการยุทธการประจวบคีรีขันธ์ ประจันตคีรีเขต เพื่อตอบโต้กัมพูชา พร้อมรบทางเรืออย่างเป็นทางการ หลังพบเขมรตั้งสี่ปืนใหญ่บนเกาะกง หมายยิงถึงบ้านหาดเล็กจังหวัดตราด การเปิดยุทธการครั้งนี้มีขึ้น เนื่องจากกองทัพเรือได้ตรวจพบภัยคุกคามที่เกิดขึ้นภายในพื้นที่ทะเลอ่าวไทย หลังมีรายงานว่าทหารกัมพูชาได้นำกำลังทางเรือมาประชิดแนวรบด้านเกาะกงและเกาะยอ กองทัพเรือจะรับหน้าที่ดำเนินการค้นหาและทำลาย เขตที่ตั้งทางการทหาร รวมถึงกำลังทางเรือทั้งหมดของฝ่ายกัมพูชา ที่รุกล้ำหรือเป็นภัยคุกคามในพื้นที่ดังกล่าว โดยทางด้านพลเรือตรี ปารัตน์รัตนชัยพันธ์ โฆษกกองทัพเรือชี้แจงว่า เมื่อวันเสาร์ที่ สิบสาม ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างเวลา ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ ถึง ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ น ทัพเรือภาคที่หนึ่ง ได้เปิดยุทธการประจวบคีรีขันธ์ ประจันตคีรีเขต โดยหมวดเรือเฉพาะกิจพิทักษ์อ่าวไทย เพื่อปฏิบัติภารกิจด้านความมั่นคงทางทะเล ปกป้องอธิปไตย และความปลอดภัยของประชาชนชาวไทย ตามแนวชายฝั่งอ่าวไทย การปฏิบัติการนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อลดทอนและลิดรอนขีดความสามารถทางการทหารของฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดเกาะกง โดยเฉพาะที่ตั้งทางการทหารบนเกาะยอ ซึ่งตรวจพบว่าเป็นที่ตั้งฐานปืนใหญ่ ที่มีระยะยิงครอบคลุมถึงพื้นที่ชุมชนบ้านหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด อันเป็นพื้นที่รับผิดชอบ และมีหน่วยทหารของกองทัพเรือตั้งอยู่ และจากการข่าวกรอง พร้อมทั้งการตรวจการและพิสูจน์ทราบเป้าหมาย พบว่าบนเกาะยอดังกล่าว มีการจัดวางปืนใหญ่จำนวน สี่ กระบอก ซึ่งเตรียมที่จะใช้โจมตีฝ่ายไทย หมวดเรือเฉพาะกิจพิทักษ์อ่าวไทย จึงได้เริ่มปฏิบัติการตามแผน โดยกำลังทางเรือได้ควบคุมพื้นที่ทางทะเล โจมตีเป้าหมายทางทหารที่ตรวจพบ ทั้งที่ตั้งปืนใหญ่และอาคารกองบัญชาการ เพื่อจำกัดและลดทอนขีดความสามารถในการคุกคามต่อความมั่นคง และความปลอดภัยของประชาชนไทย ระหว่างการปฏิบัติการ ฝ่ายกัมพูชาได้ตอบโต้กลับมาทันที จนกระทั่งเมื่อเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาที กำลังทางเรือของฝ่ายไทยได้ยุติการโจมตี และถอนกำลังออกจากพื้นที่ โดยกองทัพเรือยืนยันว่าการปฏิบัติการครั้งนี้เป็นไปเพื่อการป้องกันตนเองตามหลักกฎหมาย และแนวปฏิบัติสากล มีเป้าหมายเฉพาะต่อที่ตั้งทางการทหารที่เป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อประชาชน และความมั่นคงของประเทศ ในเรื่องสิทธิในการป้องกันตนเอง หรือ right to self defense โดยการใช้กำลังตามความจำเป็นและได้สัดส่วน และยังคงยึดมั่นในการปกป้องอธิปไตย และความปลอดภัยของประชาชนเป็นสำคัญ ซึ่งสำหรับปฏิบัติการนี้ของกองทัพเรือนะครับ ก็ได้เริ่มเปิดฉากแล้ว หลังกองทัพเรือไทยเปิดแนวรบใหม่ในพื้นที่หาดเล็กเกาะกง หลังจากที่ฝ่ายกัมพูชาได้พยายามยิงโจมตีใส่เรือรบหลวงของไทย จากนั้นเรือรบหลวงจึงได้ทำการตอบโต้กลับทันที โดยการระดมยิงปืนเรือจากทะเลเข้าถล่มชายฝั่งเกาะกง การโจมตีทางทะเลนี้มุ่งเป้าทำลายฐานปืนใหญ่ของทหารกัมพูชาจำนวน สี่ ฐาน ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่เกาะยอ บ้านปากคลองจังหวัดเกาะกงของกัมพูชา การโจมตีดังกล่าวมีขึ้น หลังที่กองทัพเรือตรวจพบความเคลื่อนไหวทางการทหารของกัมพูชา ที่อาจเป็นภัยต่อฝ่ายไทยประเทศ ซึ่งการเปิดปฏิบัติการปิดอ่าวไทยเพื่อตีล้อมเขมรนี่เอง ก่อนหน้านี้ก็ได้มีทางด้านพลเอกมนัสได้ให้ไอเดียนี้ไว้แล้วว่าควรปิดอ่าวไทย สกัดสินค้ายุทธปัจจัย ที่จะต่อลมหายใจเขมรนั่นเองครับ